ใส่มือใส่มืออย่างนี้นี่ ใส่มืออย่างนี้นี่นี่ไอ้วานี่ใส่มืออย่างนี้ใส่มือ
ขอพ่อมั่ง
มันก็มากิน
มาไอตัวนี้มันจะมากินที่พ่อ มาเร็วมาเร็ว
อ่ะ ใส่มือ
ขนนิ่มมาก แพ้โยนมันลูก
มากระต่ายมา นี่อย่างนี้ไงเราก็ให้มันอย่างนี้เห็นปะ
แบบนี้
ใช่แบบนั้นแหละค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยหาเพื่อนเหรอ
เพื่อน
เนี่ยนะขนนิ่มมากอะเอวานะ น้องไบร์ทน้องไบร์ททำอะไร
มือ
<laughs> นี่สีดำนี่ พี่แคร์ขอพ่อหน่อย น้องมาหาพ่อ
นี่มา มา นี่ตัวข้างหลังด้วยนะเรายังไม่ได้กินเลยตัวข้างหลังหรอก
ไม่ฉี่กันไม่ฉี่แล้วได้กัน
เอแค
อุ้ยแคร์
ลูกไม่จับ
เอแคร์ไม่อุ้มลูกเอแคร์
อุ้ม เอาอาหารให้มันนี่ไงอาหารหนูเนี่ย จ้านี่ไงอาหารเนี่ย เอา
อุ้ยอุ้ย
มานั่งตรงนี้แค่ไอ้แค่
แค่ใส่มือดิ
แค่มานั่งตรงนี้
แม่
จ้า
ตัวนี้น่ารักตัวนี้ตัวนี้ ดูนี้ดูนี้ แม่ตัวนี้
ไอ้แค่ชอบไปจับมันเนี้ย
แม่ตัวนี้ตัวนี้น่ารักเนี่ยตัวนี้
ไหนหกแล้วเอวา
แม่ตัวนี้น่ารัก
นั่งนั่งเลยค่ะ เขาให้มาส่งบ้านเหรอคะเขาให้มาให้อาหารเฉยๆ ค่ะเอวายิ้ม
ทำไมนะเจ้ากระต่ายกลับบ้านเหรอ
อุ้มจะอุ้ม
อ๋อ
เอวาให้กระต่ายกินเลย
เอวาใส่มือแบบพ่อนี่เอวา
แล้วแต่เลยแค่ เขาไล่กลับบ้านก็ตามนั้นแหละ
หมดแล้ว หมดแล้วลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่วาโดนปีน <laughs> พี่วาโดนกระต่ายลุมอุ้ย กระต่ายลุม
หนูก็ให้มันกินดีๆสิลูก
เอวาใส่มือใส่มือแล้วแบให้แบบพี่แข
โคตรเหม็นเลยอ่ะ
อืม
มาโดนขี้กระต่ายไป
อืม
เหลือ
ไอ้แค่จะวางให้เอา ไม่ใส่มือแล้วให้น้องกินจากมือ ฮะ อุ้ยอุ้ยเธอ เอแค
เนี่ย
เดี๋ยวล่วงน้องเจ็บ นี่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 ดูน้องนี่
พี่พันลุงของหนูหมดแล้ว
ใช่ก็เอแควาง
มีด้วยอันนี้ ก็แม่บอกแล้วแต่
เขามา
อย่ากวดอย่ากวด
ถึงบ้านเลยนะไอ้แคร์
เอวาอย่ากวดลูก
เรื่องหนูจะ
<laughs> ทำไมอ่ะเอวาเอแคอย่ากวดเดี๋ยวกลัว เอวาแบมือให้หน่อยนะนะนะ
เนี่ยเอวาแบมือให้แบบแม่ลูก
เอแคมาให้ตรงนี้ลูกแคนี่
แบบนี้อ่ะ
นี่ตรงพ่อเนี่ย
แบบนี้อ่ะ แม่แบบนี้อ่ะ
สวัสดี
อืม
อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยเอวาตัวนี้ชื่ออะไรลูก
แม่ อะไร
ตัวนี้ชื่ออะไร
เนี่ย
ใช่ใช่
ได้
ชื่อกระต่าย
ใช่
โอ้ชื่อแปลกมากเลย
ดำดำดำ
เหรอ ชื่อดำเหรอ
ใช่
ไอตัวนี้ไอตัวนี้หูตกข้างหนึ่งเห็นปะ
ฮะ
เนี่ยหูตกข้างหนึ่ง อุ้ย
เอามา
น่ารักอะ
เนี่ย
ดูดิดำเนี่ยดูดิดำไม่กิน
ไหน ไอ้แค่ยากวดน้อง
ไม่ใช่น้องของพ่อจริง
ตกใจ อืม
หมดแล้ว
อุ้ยอันนี้หมู ไอ้แค่นี่อันนี้หมูอันนี้ไม่ใช่กระต่ายนะ
เนี่ยไอ้แคร์หนูไม่ต้องอุ้มหนูแค่จับลูบๆอย่างนี้ก็พอแล้วลูกไม่ต้องอุ้มมัน
<laughs>
ไม่ต้องอุ้มลูก มันน่ารักก็อย่าอุ้มมันเนี่ย ไอ้แคร์แบ่งอาหารให้หน่อยสิพอแล้วเขาหิวแล้วเนี่ย
ไอ้วา มาขอพ่อมั่ง อันเดียวเอง
เอวามานั่งโซนกระต่ายนี่
ไปนั่งมอไซค์เปล่านั่งมอไซค์ก็ได้
เนี่ยวะ
แม่
อันนี้พี่ต่าย
แม่นี้
นี่กระต่ายขี่มาให้เอวา
อะไรดี
สบายดีเหรอ
ตัวนี้เป็นไรไอ้วะ
อาหารหน้าค่ะแม่ หันหน้าแม่
ไว้กินได้
อุ้ยตัวนี้มาหาด้วยเหรอ
ว้ายกินของหนู
อืม
เอาแล้วก่อน กินของอันเลย
เอวานี้บ้านมันเหรอ
ไหน
นั่นบ้านมันเหรอเนี่ย
ไหนบ้านมัน
เนี่ยบ้านมัน
อันนี้บ้านมันเนี่ยอันนี้บ้านมัน
อ๋อเหรอไหน
อันนี้หู อันนี้บ้านมันเนี่ย
เหรออันนู้นน่ะหนูน่ะใช่ปะ
ไม่ใช่
อุโมงค์อ่ะอุโมงค์เนี่ย
มา
เนี่ยอุโมงค์เนี่ย เนี่ยอุโมงค์ข้างหน้า อุ้ยโดนลุมแล้ว พี่วา
เอวาลาลู
พี่แคร์
ยา
เอแคร์ หกยังไงอะเอาแล้ว เกี่ยวแล้วพ่อล่ะ
ตัวนี้กิน
แม่ไม่เอามาแล้วนะ
ตัวนี้น่ารักอ่ะ
มันกลัวหมดแล้วเห็นไหม
กลัวไอ้แคร์
มันไม่ชอบให้ใครอุ้มลูกลูบหัวมันได้มันกลัวเออมันก็ลูบหัวมันไปจับมันเออ
เนี่ยหนูมานั่งเนี่ยแล้วก็ต่ายมาหาเอง
มันกลัวลูก
ไอ้แคร์นั่งอย่างพ่อเนี่ยเอ้ยอย่านั่งพื้น ไอ้แคร์
มีเก้าอี้นั่งปะ
นั่ง
นี่ไงนั่งตรงนี้เราเรียกมันมานี่
แคร์
นั่นเหรอ ตรงนี้ใช่ไหม บ้านมัน อุ้ยตรงนี้มัน
ไม่เอาไม่เข้าไปกันลูก ซื้อใหม่แล้ว
แค่เรียกมันเฉยๆเลย นี่เห็นไหมเห็นไหมมันก็มาแล้ว
เอวา เอวาไปนั่งกับแม่เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ไป
มามาเอวามา มาเอวามา เอวาเอวามานั่งตรงนี้
ไอ้ตัวเนี้ยหูมันตกข้าง
ขยับขยับเข้าขยับเข้า
อ่ะ